วันนี้ ช่างก็ได้
แล้วเสร็จแล้วตรงนี้
ประกอบ
แขวน
หรือว่า DIY แอก
ยาวไปเชือกยาวไปเนาะ
โอ้โห
ให้ดูเลยเชือกยาวมาก
ความยาวของชิ้นงานวันนี้ ช่วงนี้ก็จะแนะนำ เช่นเคยค่ะ วิธีขัดทำความสะอาดแผ่นไม้เก่าๆ ที่ออกแนวธรรมชาติด้วยแปรงลวดค่ะ เดี๋ยวช่วงนี้ช่างก็จะมีกิจกรรม DIY ออกแบบ
เชือก
แอก
แอก เข้าไป
ที่ใส่คอควายชาวนาไทยโบราณ ชุดของการทำนา ตอนนี้ก็จะมา DIY ใส่เชือกคอ
ตัวใหญ่ แล้วก็จะยัดลงตรงนี้
กับแผ่นรากไม้หั่นแว่น รากไม้เนื้อแข็ง กับแอกของเราก็จะใส่ร่วมกับอุปกรณ์ที่เป็นปอเชือก เชือกปอ หลังจากที่ใส่เชือก ตามรูที่เจาะไว้แล้วก็ เป็นลำดับที่สำคัญก็จะ ใส่ผงขี้เลื่อยด้วยนะคะแล้วก็
เกลียวให้แน่น
ลง กาวร้อน
เกลียวลงไปในเชือก
แล้วก็ตามด้วยเกลียว ความยาว1 นิ้วครึ่งนะคะ
เวลาดึงจะได้ไม่หลุดจะเป็นลักษณะนี้นะ
เกลียวที่ใส่
นี่มา ไงเก๋ไหม
รูปร่างเก๋ไก๋ไปอีกแบบนะคะ ในการทำ
ก็จะมาไล่ตรงนี้อีกวัน
ป้าย กับแอกโบราณเรา
เพื่อให้มันตรงเที่ยงเนาะ
ก็กำลังจะออกแบบ DIY การห้อย
ไปเนาะสองรู
ของแอก
จะเจาะ
โบราณ ร่วมกับอุปกรณ์ที่เป็นรากไม้หั่นแว่น
เลย
ช่วงนี้ก็จะเจาะรูเพื่อที่จะใส่เชือกต่อ แผ่นไม้ของเราตอนนี้ก็จะเตรียมเจาะรู เพื่อจะ
ใส่เชือก
เป็นรอยต่อเชื่อมกันนี่
เหยียดเชือกเข้าไปนะครับ เหยียดเชือกเข้าไป
ก็จะแหย่ให้ดูแล้วนะคะ ก็คือแหย่เชือกเข้าไป
นี้ก่อน แผ่นที่สาม แผ่นสามเข้าไป ใส่รูเข้าไปแผ่นที่สาม เหมือนกันเนาะ
วันนี้ ช่างก็ได้
แล้วเสร็จแล้วตรงนี้
ประกอบ
แขวนเนาะ
หรือว่า DIY
ยาวไป
แอก
เชือกยาวไปเนาะ
โอ้โห
ยกให้ดูเลย
ความยาวของชิ้นงานวันนี้
เชือกยาวมาก ยาวมาก
ก็จะมีแผ่น
ป้ายสามแผ่น
ที่เป็นหั่นแว่น เริ่มต้นด้วยแอกก่อนนะคะ ทุกคนแอกแล้วก็แผ่นหั่นแว่นที่เป็นไม้ออกแนวธรรมชาติที่ทำจากรากไม้แล้วก็
รากไม้
เป็น แผ่นไม้ลายนะคะ2 แผ่น
กระดาน